มาแล้วนะครับสำหรับแผนการทำตลาดของตัว Isuzu D-Max ขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดประเทศไทย หลังจากที่ปล่อยให้คู่แข่งรายสำคัญอย่าง Toyota Hilux Revo บี อี วี เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ และจะมีการเปิดตัวเวอร์ชั่นผลิตจริงนะครับในตลาดประเทศไทยเร็วๆนี้ด้วยนะครับ โดยจากรายงานล่าสุดนะครับสำนักข่าวญี่ปุ่นนิเกอิเอเชียนะครับรายงานว่า Isuzu Motor วางแผนเปิดตัวรถกระบะขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตลาดประเทศไทย เร็วที่สุดช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า โดยจะใช้โรงงานในประเทศไทยนะครับเป็นฐานการผลิตหลักเพื่อจัดจำหน่ายนะครับทั้งในประเทศและส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างเช่นยุโรปและตะวันออกกลางนะครับ โดยจากรายงานของสื่อญี่ปุ่นนะครับระบุว่ารถกระบะขุมพลังไฟฟ้ารุ่นแรกของ Isuzu นะครับจะถูกสร้างบนพื้นฐานของตัว D-Max รุ่นปัจจุบันที่มีขายในประเทศไทย แต่ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับรายละเอียดของตัว D-Max EV ว่าจะถูกสร้างบนตัวถังแบบไหน จะเหมือน Revo ไหมที่เป็นแบบ Single Cab หรือจะเป็นแบบ Space Cab หรือว่า Double Cab นะครับ ซึ่งการพัฒนาของตัว Isuzu D-Max นะครับขุมพลังไฟฟ้านะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักนะครับ ดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะได้พบกับตัว D-Max EV ขุมพลังไฟฟ้านะครับ ทาง Isuzu นะครับอาจจะมีการเปิดตัวขุมพลังทางเลือกนะครับอย่างตัวขุมพลัง Hybrid หรือว่า Plug-in Hybrid นะครับมาต่อกรกับคู่แข่งอย่างตัว Toyota Hilux Revo ก่อน เพื่อเป็นการรักษาส่วนแบ่งนะครับทางการตลาดในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับรวมถึงนะครับแบรนด์จีนที่กำลังเข้ามาในประเทศไทยอย่างร้อนแรงนะครับ ส่วนของรายละเอียดหน้าตาของตัวรถนะครับยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับแต่เบื้องต้นนะครับการดีไซน์นะครับคาดว่าจะเป็นทิศทางเดียวกับตัว Toyota Hilux Revo บี อี วี นะครับก็คือจะมีการเปลี่ยนตัวชุดกระจังหน้าแบบใหม่นะครับที่จากเดิมนะครับเป็นช่องระบายอากาศก็จะเป็นปิดทึบแทนนะครับแต่ดีไซน์บริเวณอื่นๆนะครับก็อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องรอติดตามกันนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว Isuzu D-Max EV ขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยและถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ